ขออีกผ่านหนึ่ง และผู้กันธาตุลมมาสวยๆแล้วจบคลิปวิดีโอ วันหนึ่งเรียกว่าสองวันหนึ่งเรียกว่าสอง ตอนนี้ข้าศึกบุกทุกทิศมาช่วยพวกเราด้วย ตึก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  มาช่วยพวกเราด้วยพวกเราจะไม่รอดกันอยู่แล้ว ระเบิด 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 ด้านหน้ามา ตึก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  พวกเราตายกันหมดไม่เหลือใครเลย บรรจุกระสุนบรรจุกระสุน ยิง ฝั่งขวา นัดสุดท้ายนัดสุดท้าย มันบุกมาหลายทิศ
ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยเว้ย
โอ้กูต้องไปหาหมอจริงๆนะเนี่ยท่านผู้ชม เหนื่อย ต้องบอกท่านผู้ชมแบบนี้นะครับว่าปี 2020 ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เราเหมือนเจอสงครามทั่วสารทิศไม่ว่าจะโรคร้ายนะฮะรวมถึงเหตุการณ์ต่างๆในบ้านเราด้วยนะครับผมแต่ช่างมันครับผมมันผ่านมาแล้วนะครับถ้าถามผมถึงปี 2020 กับเกม Summoners War ใช้คำว่ายิ่งกว่ามหาสงคราม มาทุกแพ็คเติมทุกแพ็คแล้วมันก็ออกดอกออกผลนะครับผมในคลิปสุดท้ายของปีด้วยพัดแสงหลายๆคนเนี่ยนะครับผมคอมเมนต์ผมเห็นนะเฮ้ยดีใจอะไรขนาดนั้นมันก็แค่ monster ตัวหนึ่งท่านผู้ชมครับมอนแสงมืดโอกาสที่จะออกเป็น5ดาวแสงมืดนะเปอร์เซ็นต์มันอยู่ประมาณเดี๋ยวดูกันเปอร์เซ็นต์มันเท่าไหร่โอกาสที่เราจะได้ monster แสงมืดเนี่ยนะครับ 0.35% ท่านผู้ชมคิดดูเอาละกันแล้วผมได้ monster ที่โกงระดับต้นๆของเกมนั่นคือพัดแสงไม่ให้ผมดีใจให้ผมทำอะไรอะนั่งร้องไห้เหรอใช่ไหม แต่มันผ่านมาแล้วนะครับผมเริ่มต้นใหม่ปีนี้นะฮะปีนี้ผมบอกเลยว่า EP แรกของปีกูโดนอีกแล้วครับท่านผู้ชมมา <laughs> แพ็คนี้ฮะคุณผู้ชมแพ็ครูนพิเศษต้อนรับปีใหม่แม่ทาง Summoner War เขาอุตส่าห์ทำแพ็คดีๆมาขายเรา 1,600 บาทต่อ1แพ็คนะเปิดขายทั้งหมด5แพ็ค ไอปิมก็บ้าเยี่ยวเติมมันทุกแพ็คเลยท่านผู้ชมเรียบร้อยฮะ นี่นะครับผมนอกจากผมเติมแพ็คหินไปเนี่ยนะครับผมยังเติมแพ็คแปลงร่างด้วยท่านผู้ชมเนี่ยเขาเอากลับมาขายใหม่ <laughs> เนี่ยผมก็ซื้อไป2แพ็คนะครับผมก็มีแพ็คหมากับแพ็คลิงที่ผมอยากได้มากๆนะครับอ่ะดูที่ของเลยเดี๋ยวกดรับของก่อน นะครับก็จะมีหมาปลดล็อกเลยนี่ที่ผมอยากได้มากๆเพราะว่าเอาไว้ฟาร์มด้วยนะครับ และอีกแพ็คนึงเนี่ยคือเจ้าลิง นี่ปลดล็อกเลยนี่เจ้าลิง นะครับตัวนี้เลยชอบมากนะฮะได้มาแล้วกดรับของกันไปผมเติมไปเนี่ยนะครับประมาณ10,000ท่านผู้ชม 10,000 บาทฮะต้นปี <laughs> รู้สึกดีจังโว้ย <laughs> เรามาดูที่ผมเติมไปเนี่ยมันได้อะไรมั่งท่านผู้ชมมา rune EX 5 เม็ดต่อ1แพ็คนะครับแล้วก็จะได้เป็น rune พิเศษที่อยู่ในกล่องเนี่ยสามารถเลือกได้ท่านผู้ชมมาดูกัน rune EX เม็ดแรกฮะ เอี้ย <laughs> เปิดมาเม็ดแรกก็เลย <laughs> เฮ้ยนี่ปีใหม่นะเว้ยขายไปฮะ ก็ไม่ดีอ่ะ <laughs> เม็ดแรกอ่ะเม็ดที่สองออกทางเลวร้ายเลยท่านผู้ชม <laughs> เก็บไว้ <laughs> กูอยากร้องไห้ โอ้โห มันโดนตบหน้า อ่ะช่างมัน เจ็บอยู่กลางอกช่างมันเรามาดูตรงนี้เดี๋ยวรูนที่อยู่ในกล่องเนี่ยเดี๋ยวเราเปิดทีเดียวเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเม็ดอื่นก่อน อ๋อ เอาจริงมั้ยเนี่ยมึงเอาเงินกูไป10,000นะนี่คลิปต้นปีนี่เล่นกูเนี่ยต้นปีเหรอกูหยิบปืนก่อนจะต้องให้กูขู่ไปบุกที่บริษัทอีกใช่ไหมเนี่ย ฮะ ทนไม่ไหวแล้วนะ เม็ด คือรูนพวกนี้ถ้ามันไม่ติด speed มานะมันทำอะไรไม่ได้เลยท่านผู้ชม โอ้โห แม่งไม่ได้สักเม็ดเลยอะ เม็ดนี้ได้เดี๋ยวลองไปบวกดูเผื่อได้ใช้โอ้แม่งยังอะไรอ่ะโอ้จะร้องไห้อะ มาบเขาให้ยังอ่ะโอ้ยแม่งโคตรชั่วเลยเม็ด ไม่ไหวแล้ว แม่ง โอ้ยเมนี่คือเบรส เมนี่ดีอะท่านผู้ชมดี โอ้เลวร้ายอีกแล้ว แม่งกูดีใจได้ไปกี่วิได้อยู่แล้วไปบวก คือถ้ามันไม่มีติด speed เนี่ยคือผมขายได้เลยท่านผู้ชมมันใช้อะไรไม่ได้เลยนะครับ มี speed ไงได้ลุ้นบวกนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยถ้ามี speed อย่างเงี้ยคือ ช่อง2ฮะแต่เป็น rune Flash ไอ ทำไมวะ โถพระเจ้า อยากร้องไห้เนี่ยอ่ะต่ออันนี้ชุดสุดท้ายแล้วนะ เหมือนเสียเงินอย่างเปล่าประโยชน์อะได้เม็ดส้มนี่เก็บไว้รีได้นะครับโอ้ Very good Very good นี่ มาเรามาลุ้น rune ในกล่องกัน อันนี้คือเขาจะเปิดมาให้แล้วให้เราเลือกได้นะท่านผู้ชมมา เม็ดแรกครับผม ที่ผมอยากได้เนี่ยคือ rune ช่อง 4 ครับนะครับกับ rune ช่อง 6 นะฮะอ๋อเลือกได้อันเดียวโอเค ช่อง 4 ละกันขอเป็น crit damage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  โอ้เป็น crit rate ครับโอ้โหแล้วแต่ crit rate โคตรสวยเลยอะ crit rate สวยมาก สวยแบบว้าว พูดตรงๆนะ เราก็ต้องคาดหวังในการเอาไปตีบวกด้วยนะครับ ในเนี้ยถ้าคาดหวังเอาไปตีบวกและลง speed เนี่ยคือเม็ดนี้สวยสุด ส่วนเม็ดนี้กับเม็ดนี้ คือเราต้องเอาไปรีอย่างเดียวท่านผู้ชมนึกออกป้าต้องใช้หินหลอมอย่างเดียวไม่เอาไม่เอา เม็ดนี้ละกันโอ้โหเสียดายฮะ ถ้ามาเป็น crit damage นะมันคือ god rune เลยท่านผู้ชมเอาไปกันต่อครับผมที่กล่องที่2ฮะยังเชื่อมั่นในเม็ดที่4ท่านผู้ชมไป crit damage crit damage อุ้ย crit damage มา เอ้ย crit damage มาแต่ ไม่มี speed และมีเลือดห้อยเนี่ยตอนนี้ลังเลเลยลองเลลังเลลองเลทุย ผมเสียดายเม็ดนี้มากเลยแต่ผมต้องเลือกคีครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรฮะถึงจะไม่ติด speed ไม่เป็นไรครับผมเราไปหวังหลอมเอานะท่านผู้ชมนะไปกันต่อครับผมยังเชื่อมั่นกับเม็ดที่4ขอ crit damage อีกเม็ดหนึ่งสวยๆ แม่งไม่มีเม็ดไหนสวยเลยฮะ ไม่มีเม็ดไหนสวยเลยท่านผู้ชมไม่มีเลยครับ กูไม่เลือกได้ไหมเนี่ยอันเนี้ย คือจะเลือกเม็ดไหนครับก็ต้องเอาไปหลอมอยู่ดีนะครับงั้นโหมันไม่มีตัวแฟตห้อยเลยอ่ะงั้นผมเอาเดฟไปละกันนะครับต้องเอาไปหลอมอยู่ดีฮะกล่องต่อไปครับผมเม็ดที่6บ้าง ไปลุยเม็ดที่6ไปลุย มีสวยๆไหม ถ้าเทียบในนี้เนี่ยนะครับเม็ดนี้น่าจะสวยที่สุดนะเพราะว่า1คือมี speed มาให้เราได้ลุ้นบวกด้วยนะครับเม็ดนี้ฮะ และกล่องสุดท้ายครับท่านผู้ชมไปที่เม็ด4อีกรอบหนึ่งขอ crit damage อีกเม็ดหนึ่งขออีกเม็ดหนึ่ง ขออีกเม็ดหนึ่ง crit damage อุ้ยมาแล้ว crit damage มาแล้ว crit damage มาแล้วฮะโอ้โหแต่ ไม่มี speed ให้ลุ้นเหมือนเม็ดที่แล้วเลยท่านผู้ชมคือผมต้องเอาไปหลอมนะครับโอเคฮะก็ถามว่าโชคดีไหมก็ต้องบอกว่ากลางๆคือไม่โชคดีมากแล้วก็ไม่โชคร้ายมากโอ้โหเริ่มต้นด้วยปีนี้สุดยอด <laughs> อ่ะเดี๋ยวกดรับของก่อนนะครับ เฮ้ยนี่ท่านผู้ชมเห็นเหรียญนี่ไหมเหรียญครบรอบ7ปีท่านผู้ชมตอนนี้ถ้าใครเล่นอยู่เนี่ยนะครับเวลา login เนี่ยมันจะมีเหรียญนี้เด้งขึ้นมานะครับนี่ให้กดรับทั้งหมดนะเดี๋ยวผมบอกว่ามันเอาไปทำอะไรเข้าไปที่หน้าอีเวนต์กิจกรรมนะครับตอนนี้เนี่ยมีกิจกรรมแจกมอน4ดาวด้วยท่านผู้ชมตรงนี้ต้อนรับปีใหม่ 2021 นะครับวิธีการรับแต้มก็ได้จากการใช้พลังงานหลุมมิตินะครับใช้ปีก arena summon monster 3 ดาวแท้ขึ้นไป login เนี่ยได้200 แต้มเลย 1 วันเก็บสะสมได้ 1,000 แต้มนะครับผมพอเราทำภารกิจได้ 500 แต้มแล้วเนี่ยอย่าลืมมารับจี้ฟรีตรงนี้นะครับเลื่อนลงมาด้านล่างเราสามารถ summon 4 ดาวในนี้เลยแต่เลือกได้แค่ตัวเดียวนะท่านผู้ชมถ้าเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยผมแนะนำให้ summon หาโจ๊กลมหรือไม่ก็ถ้าใครมีจักรไฟแล้วก็หาบูมน้ำถ้าใครมีบูมน้ำแล้วก็หาจักรไฟตัวพวกนี้เนี่ยเป็นตัวเริ่มต้นที่ดีและช่วยให้ ID เราเนี่ยขับเคลื่อนได้เร็วมากขึ้นนะครับแต่ผมมีหมดแล้วผม summon เล่นๆละกันยกตัวอย่างให้เพื่อนๆดูมันจะออกมาเป็นประมาณนี้ถ้าสมมุติว่าเราชอบถูกใจ monster ที่เรา summon ได้แล้วเนี่ยกดตรงนี้แล้วกดรับแต่กดได้แค่ครั้งเดียวนะท่านผู้ชมเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผมหลังจากที่เราเก็บสะสมแต้มเนี่ยนะครับได้เยอะแล้วเนี่ยก็ทำกิจกรรมตรงนี้ได้นะครับเลือก monster นะครับผมแล้วก็สามารถ up skill ให้กับ monster ได้นะครับตรงนี้ดีมากเลยนะ up ได้ถึง3ครั้งเลยนอกจากนี้ฮะกิจกรรมเขาดาววันครบรอบ7ปีรอบนี้มาไวมากเขาดาวกัน100วันเลยนี่เห็นไหมทุกการเก็บเหรียญครับผมมีค่าหมดนะครับเพราะมันจะเอามาแลก scroll Transcendent scroll 5ดาวแจก5ดาวกันอีกแล้วนะครับครบรอบ7ปีท่านผู้ชมนอกจากนี้เนี่ยนะครับยังสามารถเอาเหรียญมาแลกของเยอะแยะมากมายได้อีกด้วย อย่าพลาดอย่าพลาดไม่อยากให้พลาดกันมาพูดถึงการเปิด scroll กันบ้างวันนี้นะครับดวง ในการที่เรา พูดแล้วมันเศร้าใจในการซื้อหิน rune เนี่ยดวงเราอาจจะไม่ดีแต่ดวงเราอาจจะมาดีในการเปิด scroll ก็เป็นได้ท่านผู้ชมคิดงั้นปะ ผมมีแต่ scroll ส้มอะท่านผู้ชมมี100กว่าใบแต่ผมคงไม่เปิดหมดเพราะว่า monster ผมเนี่ยมีแทบจะครบแล้วจริงๆตอนนี้เนี่ยถ้าขาดจริงๆเนี่ยก็คือพู่กันธาตุลมปรมาจารย์พู่กันธาตุลม อยากได้มาก ถ้ามันมาเกิดนะ ปีนี้ทั้งปีจะเป็นปีที่ happy ผมจะรู้สึกดีมากกว่าถูกหวยอีกผมจะบอกให้แล้วมันคือตัวนี้ไง มันคือตัวนี้ไม่ใช่ฮะมันคือพินน้ำอะ monster จ้องกร่อย พินเนี่ยถ้าเอาดีเนี่ยนะครับน่าจะเป็นพินลมกับพินธาตุไฟเราจะไม่พูดถึงพินแสงหรือพินมืดเพราะว่ามันได้ยากนะครับ เอาเปิดแบบว่าพอสังเขปละกันนะครับผมเปิดไม่เยอะมากเอาพอได้ลุ้นเป็นกระใสนะครับเพราะว่าเราลุ้นกับหินรูนกันไปพอสมควรแล้วนะครับคลิปวิดีโอมันจะนานเกินไปนะท่านผู้ชม โดนไป10,000อ่ะท่านผู้ชมวันนี้ มาได้แล้ว ผ่าได้แล้ว เขิน ต้นปีอย่างเงี้ยเขิน5 ดาวโชว์ไปเลยต้นปีเนี่ยคลิปต้นปีนี่คลิปแรกของปีนะ เอ้ย จะบ้าหรือไงเนี่ยจะผ่าแค่ผ่าเดียว บ้าไปแล้ว และตัวนี้แหละคือ5ดาว ผมมั่นใจส้นตีนเลยครับผมอู้ผัวธาตุไฟฮะเสลดเต็มคอเลยเมื่อกี้ ขออีกผ่าหนึ่ง ขออีกผ่าหนึ่ง มันหยุดมือไม่ได้เวลาเปิด scroll นี่มันหยุดมือไม่ได้ทำไมผมต้องเอาแท่นเปิด scroll มาไว้ขวาสุดของเกาะรู้ไหมเพราะผมต้องแอบตัวเองเอาไว้ไงผมจะได้ไม่ต้องมากดเล่น ขอละ ขออีกผ่าหนึ่ง และพู่กันธาตุลมมาสวยๆแล้ว จบคลิปวิดีโอ เบด dancing เอา dancer dancing สักกันกู น้ำตาจะไหลเลย เก็บสกอร์ไว้บ้างนะครับไว้เปิดบ้างนะ3ผ่าได้ลุ้นไม่รู้ได้ลุ้นหรือเปล่า จบคลิปด้วยมอนแสงมืดสวยๆใน ID เห็นแล้วมันมีความสุขมีความสุขโอเคท่านผู้ชมผมกล่าวสวัสดีปีใหม่กับชาว Summoners War เลยละกันนะครับถือโอกาสขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนผมมาโดยตลอดทุกท่านเลยนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้เล่น Summoners War แต่ว่าติดตามผมจากรายการเฉียบเฉียบรายการพักสมองกับน้องปิมแล้วเฮ้ยเวลาผมลงคลิปวิดีโอคือเขาดูทุกคลิปเลยผมต้องขอขอบคุณมากนะครับอยากให้เพื่อนๆสนับสนุนผมทุกคลิปอะเนาะ ผมก็ตั้งใจทำทุกคลิปนั่นแหละท่านผู้ชมสวัสดีปีใหม่อีกหนึ่งครั้งละกันนะครับก็ขอให้คนที่เล่น Summoners War มีความสุขเปิดได้5ดาวกันรัวๆแสงมืดได้กันวันเว้นวันเลยวันนี้อมืดพรุ่งนี้ได้อแสงคือวันเว้นวันไปเลยท่านผู้ชมขอให้มีความสุขกันมากๆเหมือนเดิมนะใครที่เหงาเศร้าส้อยนะครับผมเล่น Summoners War คนเดียวแล้วเหงาก็เชิญเลยในกลุ่ม Summoners War เปรี้ยงเข้าให้นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเลยใครที่ยังไม่ดาวน์โหลดเกมก็มีลิงก์ให้ดาวน์โหลดนะจ๊ะเจอกันครับผม part ต่อไปฮะ part นี้ไม่ค่อยร้อนมากเพราะอะไรรู้ไหมไม่ได้เปิด scroll เยอะไงให้กูหัวเย็นสักคลิปอะนะ